ถ้าเกิดว่าเรามาพูดกันถึงการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนั้นล้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองทั้งสิ้นนะครับประเทศใดก็แล้วแต่ถ้าไม่มีการเงินที่เข้มแข็งการเงินที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็คงจะยากนะครับที่จะไปพัฒนาเศรษฐกิจได้ดีตลาดการเงินนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะนำมาสู่การสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั้นไปได้ง่ายขึ้นครับวันนี้ถ้าเกิดเรามาพูดถึงตลาดหลักทรัพย์ ในอาเซียนนั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ตลาดหลักทรัพย์ในอาเซียนนั้นปัจจุบันนั้นถ้ามาพูดถึงมูลค่านะครับตลาดสิงคโปร์นั้นถือว่าใหญ่สุดมีมูลค่าถึง 640,000 ล้านครับ ตลาดที่2คือมาเลเซียมีมูลค่ากว่า 400,000 ล้าน อันดับ3ก็คืออินโดนีเซียครับมีมูลค่า 380,000 ล้าน ส่วนของไทยนั้นตกแล้วก็ประมาณสัก 300,000 ล้านครับวันนี้ถ้ามาเปรียบเทียบแล้วไทยนั้นมีประชากรมากกว่าสิงคโปร์นั้นประมาณ 14 เท่า มีประชากรมากกว่ามาเลเซียนั้นประมาณสัก 3 เท่าแต่เหตุไฉนมูลค่าเขาเรียกว่า Market Cap ของตลาดนั้นทำไมเมืองไทยถึงน้อยกว่าเขาล่ะครับนั่นก็คือเรื่องของเมื่อวานนี้ครับแต่สิ่งที่ผมกำลังอยากจะพูดนั้นก็คือเรามาพูดกันถึงในอนาคตว่า ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้ตรงนั้นมันจะดูยังไงแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงวันนี้เราเรียกว่า PE ratio หรือกำไรนะครับต่อสัดส่วนของทุนนั้นถ้าเกิดว่าเรามาดูว่าประเทศไทยนั้นค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้เราประมาณ 15 เท่าซึ่งถ้าเกิดว่าไปแล้วมันก็ยังสูงแต่ถ้าเกิดเราไปดูฟิลิปปินส์นะครับ ก็ประมาณสัก 18 เท่าหรืออินโดก็ประมาณ 20 เท่าเลยทีเดียวอย่างไรก็แล้วแต่ครับอันนั้นก็คือเป็นมาตรวัดนะครับว่าความคุ้มความเสี่ยงถ้าเกิด PE นั้นสูงขึ้นความเสี่ยงย่อมมีมากขึ้นฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไปดูแล้วสิงคโปร์เนี่ยยังไม่ถึง 10 เท่าเลยอันนั้นก็พูดถึงว่าตลาดสิงคโปร์นั้นทำให้คนสนใจไปลงทุนมากขึ้นวันนี้เรามาสรุปกันนะครับว่าโอกาสที่ตลาดทุนตลาดทรัพย์ของประเทศไทยจะโตนั้นยังมีอีกมากครับประเด็นอยู่ที่ตรงว่าเราจะต้องสร้างเงื่อนไขการลงทุนในประเทศไทยอย่างไรตลาดหลักทรัพย์นั้นเป็นการสะท้อนความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจของในประเทศนั้นๆวันนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าตลาดหลักทรัพย์ในเมืองไทยนั้นเรามีความเข้มแข็งในเรื่องของกำไรเท่าที่ผ่านมานั้นค่อนข้างดีนะครับมีการเติบโตทางด้านตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยนั้นค่อนข้างสูงฉะนั้นความเป็นไปในอนาคตนั้นย่อมทำให้โอกาสของตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยมีโอกาสเติบโตถ้าตลาดหลักทรัพย์มีการเติบโตแน่นอนครับอันนั้นก็หมายถึงการที่จะมีเงินสดเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นย่อมทำให้การเติบโตทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจของเราง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เข้มแข็งขึ้นนั่นเองครับนั่นก็คือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่ดีของอนาคตของตลาดเงินตลาดทุนในภูมิภาคนี้ครับ